สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่ร้านสองรถสวยนะครับ วันนี้เราพามาชมสินค้าที่ร้านนะครับ ว่ามีรถขุดรายการไหนบ้าง และ ลูกค้าท่านใดที่มองหาโฟล์คลิฟต์อยู่ เรามีมานำเสนอให้ลูกค้าหนึ่งคันนั่นเองนะครับ กับราคาพิเศษโปรโมชั่นพิเศษ เดี๋ยวจะไปชมกันนะครับว่าเป็นยี่ห้อไหนและยกได้กี่ตันนั่นเองนะครับผม เดี๋ยว ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม อยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้ออะไร สอบถามเซลล์ฝ่ายขายแล้วได้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับ พิกัดร้านเราอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับผมท่านใดที่สะดวกมาดูรถก็สามารถมาได้ครับ หรือลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาก็ สอบถามเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ เราจะ ทำการถ่ายรีวิว รถให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะครับผมแล้วก็ video conference สามารถดูรถได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับว่าสินค้าที่ร้านมีรถขุดยี่ห้อไหนรุ่นอะไรบ้างนะครับผมเริ่มที่คันแรกเลยนะครับคันนี้นะครับอยู่ข้างหลังผม Komatsu PC สามสิบแปด ยู ยู สองนะครับตัวนี้เป็นท้ายสั้นตูดกลม การใช้งานคล่องแคล่วว่องไวสะดวกเข้าที่แคบได้ดีนะครับผมมีลาย piping ลายหัวกระแทกลายแยกมาให้ลูกค้าด้วยนะครับผมซึ่งเป็นออปชั่น เพิ่มมาในรถขุดคันนี้นั่นเองนะครับต่อหัวยักษ์ ลายเจาะดินนั่นเองนะครับผม บุงกี่เดิมฟันสีซีกนะครับสีก็เป็นสีเหลืองนะครับสีประจำของโคมัสุนั่นเองนะครับผมใบมีดด้านหน้าใหญ่นะครับผมอันนี้เป็นเดิมๆเลยนะครับ ซึ่งให้การดันที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดไซส์ สามจุดแปด ตันอยู่ก็ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม ช่วงล่างมากับโซ่แท็กยางนะครับเดี๋ยวเรามาเดินวนดูรอบทางด้านซ้ายกันบ้างนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นดีไซน์ทรงกลมเหมือนกันนั่นเองนะครับผม นี่เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผมกับรถขุดคันแรกของเรานะครับคันนี้ Komatsu PC สามสิบแปด ยู ยู สอง นะครับคันนี้ ร้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และยังไม่หมดนะครับท่านใดที่ซื้อรถขุดภายในเดือนนี้โปรโมชั่นของเราคือส่งฟรีทั่วประเทศนะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับบอกได้เลยว่า โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้ลูกค้าทุกท่านได้ จับจองนะครับผม ถัดมาเราดูคันต่อมาเลยนะครับคันนี้ เป็นยี่ห้อ Hitachi EX สามสิบ นะครับ ไซส์ซิ่งขนาด สาม ตันนั่นเองนะครับผมตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานไม่ว่าจะเป็นในสวนในไร่ หรือว่าจะเป็นงานก่อสร้างลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับสำหรับรถขุดคันนี้ลูกบุ้งกี่เดิมนะครับ สีดำฟันสีซีกนะครับ สีเป็นสีส้มนะครับผมมีโลโก้ Hitachi ตัวหนังสือสีขาวนะครับ เด่นชัดเลยทีเดียวนะครับผม body ตัวนี้เป็นดีไซน์เอ่อมนหน่อยนะครับผมก็ให้ความทันสมัยนะครับ control เป็น control สั้น การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองขึ้นนั่งให้ดูนะครับ การนั่งก็โอเคเลยนะครับ การจัดวางโอเคเลยนะครับผมการขับก็ให้ความรู้สึกนิ่มเลยนะครับสำหรับรถขุดคันนี้นะครับ ช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กนะครับ โซ่แท็กเหล็กก็พร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์เลยทีเดียวนะครับสำหรับช่วงล่างของเขามาพร้อมใบมีดด้านหน้านะครับ กับราคาเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรสอบถามเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ พร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศนะครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับ ถัดมาเรามาดูรายการนี้นะครับผม รุ่นนี้ท่านใดก็รู้จักนั่นเองนะครับ Komatsu เช่นเดิมนะครับผม พี ซี ยี่สิบเจ็ด เอ็ม อาร์ หนึ่ง นะครับ หรือลูกค้าส่วนใหญ่เรียกว่ารุ่น เก้า นะครับ ดีไซน์ทันสมัยนะครับผม boom arm สวย มีลาย piping ลายแยกลายหัวกระแทกต่อหัวสว่านเจาะดินได้เลยนะครับ ออปชั่นเขาคันนี้นะครับ control สั้นนะครับผม คันนี้มาในรูปแบบหลังคานะครับ เครื่องยนต์เดิมๆ สามสูบปั๊มนิ้วนะครับผม ใบมีดด้านหน้ามาพร้อมช่วงล่างเป็นแท็กยางนะครับ เดี๋ยวพาวนชมรอบๆคันนะครับว่า ดีไซน์รอบคันเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่น้ำมันดีเซลนะครับ ถังน้ำมันดีเซลก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับผม อันนี้เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผม ก็เปิดเติมทางด้านนี้นะครับสำหรับรถขุดคันนี้นะครับ Komatsu พี ซี ยี่สิบเจ็ด เอ็ม อาร์ หนึ่ง หรือว่ารุ่น เก้า นะครับ ราคาเปิดขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท โปรโมชั่นเดือนนี้ส่งฟรีทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับสำหรับรถขุดคันนี้นะครับ ท่านใดที่มองหาอยู่มาจับจองกันได้เลยนะครับผม ถัดมาเรามาดูรายการนี้นะครับผม เป็นโฟล์คลิฟต์ยี่ห้อ nissan ไซส์ สองจุดห้า ตันนะครับ สามารถยกได้ สองจุดห้า ตันนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เสาสูง สี่ เอ่อ สามเมตรนั่นเองครับ เสาสูง สาม เมตรนะครับผม เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบนะครับผมซึ่งให้การใช้งานที่ประหยัดน้ำมันนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหา โฟล์คลิฟต์ใช้งานอยู่ สามารถเข้ามาจับจองกันได้นะครับผมกับคันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับส่วนลด สองหมื่น นะครับส่วนลด สองหมื่น บาทจากราคาเดิม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับลูกค้าจ่ายเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจบราคานี้เลยนะครับพร้อมส่งฟรีให้ด้วยนะครับผมท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ บอกเบอร์โทรศัพท์ฝ่ายขายนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับผม ถัดมาเรามาดูรายการ ต่อมาเลยนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดไซส์ขนาด สองจุดห้า ตันนะครับผมราคา ไม่แพงนะครับผมสำหรับคันนี้ไซส์ สองจุดห้า ตัน Kubota ยู ยี่สิบห้า เอส นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับว่าคันนี้ดีไซน์เขาเป็นยังไงบ้าง control เป็น control สั้นนะครับมาในรูปแบบหลังคานะครับตัวนี้มีลาย piping มาให้ด้วยเหมือนเช่นเดิมนะครับออปชั่นเรียกว่า มาเพิ่มเติมนะครับมี ใบมีดด้านหน้ามาพร้อมช่วงล่างเป็นช่วงล่าง track เหล็กนะครับ control สั้นนะครับผมคันนี้ใช้งานไปเพียงแค่ แปดพันสามร้อยเจ็ด ชั่วโมงนั่นเองนะครับ แปดพันสามร้อยเจ็ด ชั่วโมง คูโบต้าก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วนะครับในประเทศไทยนะครับกับราคาคันนี้เสนอขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับผม สำหรับคูโบต้านะครับ ถัดมาเรามาดูคันสุดท้ายนะครับคันนี้ Komatsu PC สี่สิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง นะครับหรือว่ารุ่นเก้านั่นเองนะครับผม คันนี้มีขนาด sizing อยู่ที่สี่ตันนะครับ boom arm ยาวนะครับคันนี้สามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆนะครับผมมีลาย piping มาให้ด้วยนะครับผมช่วงล่างมากับช่วงล่าง track เหล็กใบมีดด้านหน้ามาพร้อมนะครับ control สั้นนะครับ คันนี้ร้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรเข้ามา จับจองกันได้เลยนะครับสำหรับ คันนี้นะครับผม ลูกค้า สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับบอกกันอีกทีนะครับผมก็ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับทุกคันนะครับผมสำหรับรถร้านสองรถสวยนะครับผม พิกัดร้านอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับผมโทรสอบถามเซลล์ฝ่ายขายแล้วได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ท่านใดที่เข้ามา ดูวิดีโอนี้แล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ